สวัสดีท่านข้าพเจ้าต้องใส่ปีศาจเป็นเมืองลาวเนาะตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนเลยมื้อนี้เนาะอ่าจะมาเพราะว่ามีทีมงานส่งเข้ามาถามเนาะเกี่ยวกับอยากให้อธิบายเกี่ยวกับการเข้าสู่ธุรกิจของ บีโฟเม่ นี่เฮ็ดแบบใดแล้วก็เดินต่อจั่งใดเริ่มต้นจั่งใดเนาะมื้อนี้ก็ขออนุญาตแต่งตัวแบบธรรมดาธรรมดาก่อนนอนเนาะแต่ว่าหน้าตานี่ยังตึงเลยสบู่เฮาดีแท้ๆเนาะอันนี้สินค้าเฮานี่สุดยอดแหละทุกมื้อนี่ก็คือรับการตอบรับที่ว่าสูงเลยทีเดียวขอแต่ว่าไปคุยอยู่บ่อนใดเนาะนอกจากเปิดใจง่ายราคาง่ายแล้วเขาไปใช้ทุกคนเนี่ยเฮาเวลาเฮาไปแนะนำเฮาก็บ่กล้าเว้าว่าเอ่อตัวอย่างเฮาจะเว้าไกลๆไว้เนาะหรือว่าเจ็ดมื้อถึงสิบห้ามื้อเนาะหน้าตาของเจ้าสิเต่งตึงสดชื่นแต่เขาใช้สามมื้อห้ามื้อดีขึ้นเขาก็มาบอกมาคอมเมนต์กันถือว่าสุดยอดผลิตภัณฑ์เฮาทุกตัวเนี่ยสุดยอดเพราะว่า บีโฟเม่ จะเอาสิ่งที่ดีที่สุดนี่มาส่งต่อให้กับลูกค้าเนาะให้ลูกค้าได้สามารถใช้ของดีราคาเปรียบเทียบกับตลาดเลยแบบย่อมเยาเนาะสามารถที่จะเอ่อแบบส่งต่อแบบง่ายๆเฮ็ดให้ธุรกิจมันไปได้อันนี้คือสิ่งที่ดีฉะนั้นมื้อนี้คลิปนี้เนาะข้าพเจ้าจะมาแนะนำเนาะสำหรับทีมงานที่ถามมาเรื่องสินค้านี่ชัดเจนแหละสินค้านี่คุณภาพเฮานี่เกินราคาอยู่แล้วท่านเนาะหลายคนยังลูกค้าบางคนว่าเอ่อขายก่อนเท่าใดเนาะถ้าเขาขายเวลาเขาลงในออนไลน์ไปเนาะเวลาเขาถามว่าขายก่อนเท่าใดตัวนี้เนี่ยก็คือให้ถามเขาว่าเขาหันมีปัญหาหยังเกี่ยวกับใบหน้าบ่เป็นสิวเป็นฝ้าหยังบ่ต้องถามก่อนเด้อย่าฟ้าวไปตอบว่าราคาก่อนละร้อยก่อนละหนึ่งร้อยห้าสิบหรือก่อนละสองร้อยบาทอย่าอย่าฟ้าวไปตอบเพราะคนส่วนมากเขาจะไปเปรียบเทียบกับสบู่ลักสบู่นกแก้วสบู่โดบสบู่ในท้องตลาดทันทีเลยเพราะเขาบ่ทันเห็นสินค้าเขาบ่รู้ว่าคุณภาพของสินค้าสามารถไปตอบโจทย์ปัญหาของเขาเจ้าได้ส่ำใดฉะนั้นเวลาเขาเอ่อโพสต์เวลาเขาโพสต์เนาะลงไปแล้วเวลาเขาถามว่าก่อนเท่าใดเนาะให้ถามเขาว่าเอ่อเจ้ามีปัญหาเกี่ยวกับฝ้าบ่กระบ่รูขุมขนด่างดำบ่หรือว่าเป็นสิวเออถ้าว่าเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นคู่เพราะว่าถ้าใช้เป็นคู่นี่จะเห็นผลภายในหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์นี่เฮาบอกไกลไว้เนาะหน้าจะเนียนใสกิ้งเลยเนี่ยคือหน้าของข้าพเจ้านี่เนาะนี่ก่อนนอนตึงเลยบ่ได้ทาหยังเลยนี่บ่แม่นเหลื่อมเลยสุดยอดอีหลีคือมันเฮ็ดให้หน้าเฮานี่แบบมีออร่าก็ได้ว่าก่อนสินอนปกติหน้ามันต้องมันเนาะบ่มีตื่นมายังมันนิดนึงตื่นมายามมื้อเช้าหน้ามันเข่งเลยหลังจากอาบน้ำแล้วอันนี้คือคุณประโยชน์มันได้เนาะ ตอบโจทย์ปัญหาได้ หลังจากที่เขาบอกว่าเขาเป็นฝ้าเป็นฝ้าเอ่อข้อยเป็นกระเป็นฝ้าเป็นสิวอิหยังเขาบอกมาแล้ว จังบอกเขาว่าราคาเนาะปกตินี่คือของท่านนี่ของว่าของเอื้อยนี่ของพี่นี่ของน้องนี่ถ้าน้องได้ใช้นี่ต้องใช้เป็นคู่เนาะภายในหนึ่งอาทิตย์นี่หนึ่งสัปดาห์นี่หน้าคุณปัญหาต่างๆมันสิจางลงเห็นผลชัดเจนเลยเขาถามว่าคู่เท่าใดบอกเขาว่าปกตินี่คู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเอ้ยคู่หนึ่งสองเอ้ยคู่หนึ่งสามร้อยบาทเนาะคู่หนึ่งสามร้อยบาท แต่ว่าถ้าซื้อทางออนไลน์ในในเฟซนี่ที่เราคุยกันนี่นะก็คือ สามารถขายให้ได้คือคู่ละสองร้อยบาทบ่รวมค่าส่งเนาะเพราะว่าหยังเพราะว่าเป็นการเปิดตลาดทางออนไลน์ว่าก็ว่าออกไปประมาณนี้เนาะนี่คือสิ่งที่แนะนำเขาให้เขาได้เข้าใจว่าการขายแบบใดราคาประมาณใดเพราะว่าราคาเอาง่ายซะนะคุณประโยชน์เท่านี้คู่หนึ่งสามร้อยบาทมันถือว่าถูกถูกเพราะว่าบวกบวกกับหน้าของเราน่ะสบู่มันบ่มีสารเคมีบ่มีสเตียรอยด์บ่มีพวกสารปรอทสบู่เขาบ่เฮ็ดให้หน้าขาวท่านแต่เฮ็ดให้หน้าใสหน้าขาวกับหน้าใสบ่คือกันบ่มันเหลื่อมมาเลยเหลื่อมมาเลยบ่ได้ถ่ายจังได๋แต่มันจะเหลื่อมมันมันมันจะเป็นเงาเนาะภาษาไทยภาษาลาวเอิ้นว่าเหลื่อมเนาะนี่น่ะมันจะแบบแก้ปัญหาแล้วพอใจเต็งตึงกระชับนี่พอใจอย่างมากเลยเนาะใส่เบิดเป็นหลักพันหลักหมื่นก็ยังบ่ดีเท่าของเฮาอันนี้คือสิ่งที่ประทับใจจริงๆเนาะคุณภาพได้แล้วบัดนี้มาเบิ่งคำว่าธุรกิจบัดนี้ธุรกิจเนาะถ้าไผอยากเดินต่อในทางธุรกิจก็เฮ็ดจังไดเนาะในการเริ่มเข้าสู่ธุรกิจเนาะถ้าเฮาอยากเฮ็ดเล่นๆเฮ็ดลองเบิ่งสมัครห้าร้อยบาทท่านสมัครเป็นตัวแทนนี่ห้าร้อยบาทก็คือได้สบู่ไปห้าก้อนเนาะห้าก้อนคือก้อนละร้อยนั่นแหละเนาะก็คือท่านสมัครมาห้าร้อยบาทได้สบู่ไปห้าก้อนก้อนละร้อยก็คือห้าร้อยบาทง่ายๆแค่นี้เองหลังจากจากท่านก็สามารถมาซื้อขายเนาะอยากซื้อใส่เองท่านก็ซื้อเป็นชุดได้ชุดนี่จะมีชุดชุดใส่เองชุดสามก้อนแถมหนึ่งชุดใส่เองห้าก้อนแถมสองจังซี่ก็มีเนาะอันนี้คือในละเอียดก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะคือเอิ้นว่าถ้าเฮาอยากสะสมไปเทื่อเล็กเทื่อน้อยเก็บแต้มเก็บหยังไปน้อยเฮาก็มีทุนน้อยๆก็สามารถสมัครก่อนห้าร้อยบาทคอยเฮ็ดไปเนาะเพราะว่าระบบบริษัทเฮาบ่ได้บังคับให้ผู้ใดมาลงทุนเนาะยกเว้นว่าท่านเข้าใจแล้วท่านขายได้แล้วท่านมีลูกค้าอยู่แล้วประทับใจแล้วอยากอยากเดินต่อเต็มที่จังซี่ก็ถือว่าเฮาก็สนับสนุนท่านเต็มที่อืมแต่ถ้าว่าท่านกำลังบ่มีลูกค้ากำลังสิลองเบิ่งหรือว่าท่านเชื่อมั่นว่าแบรนด์จะก็ดีก็แล้วแต่ท่านสิเลือกเนาะแต่ว่าเว้าสมัครห้าร้อยบาทก่อนคือได้ห้าก้อนแล้วเวลานั้นท่านมาซื้อชุดใส่เองสามแถมหนึ่งหรือว่าห้าแถมสองท่านก็ไปขายไปใส่ก็แล้วแต่เนาะหลังจากนั้นแล้วถ้าท่านอยากซื้อในชุดที่เอาไปขายเนาะ จะมีຊຸດ member ທຳມະດາຊາວກ້ອນຊາວກ້ອນແຖມ ສິບ ກ້ອນ ເປັນ ສາມສິບ ກ້ອນໃນລາຄາ ສອງພັນ ບາດເນາະຊາວກ້ອນແຖມ ສິບ ກ້ອນ ກໍໝາຍວ່າທ່ານໄດ້ ສາມສິບ ກ້ອນ ໃนລາຄາ ສອງພັນ ບາດ ມັນກໍຕົກຢູ່ທີ່ກ້ອນໜຶ່ງ ຫົກສິບເຈັດ ບາດເທົ່ານີ້ເອງເນາະທ່ານກໍສາມາດໄປຂາຍໃນລາຄາກ້ອນລະຮ້ອຍໄດ້ ສາມາດໄປຂາຍກ້ອນ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ຕາມລາຄາຊອງກໍໄດ້ເນາະກຳໄລທ່ານກໍໄດ້ ລົງທຶນເນາະຖ້າວ່າທ່ານລົງທຶນ ສອງພັນ ບາດໃນຊຸດທຳມະດາເນາະຊຸດຊຸດ member ທຳມະດາທ່ານລົງທຶນ ສອງພັນ ບາດ ຖ້າທ່ານຂາຍໃนລາຄາຂ້າງຊອງ ຮ້ອຍຫ້າສິບ ບາດຕໍ່ກ້ອນ ທ່ານຈະໄດ້ກຳໄລຢູ່ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດນີ້ເນາະ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດຕໍ່ໜຶ່ງຊຸດ member ທຳມະດານັ້ນ ຖ້າວ່າທ່ານຂາຍໃນລາຄາ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ບາດ ລາຄາສະມາຊິກ ຫຼືວ່າລາຄາຕົວແທນ ລາຄາສົ່ງນະທ່ານກໍຈະໄດ້ກຳໄລຢູ່ ໜຶ່ງພັນ ບາດ ຈາກການລົງທຶນ ສອງພັນ ລົງທຶນ ສອງພັນ ໄດ້ກຳໄລ ໜຶ່ງພັນ ບາດ ກໍສະແດງວ່າທ່ານໄດ້ກຳໄລ ຫ້າສິບເປີເຊັນ ຂອງທຶນທີ່ລົງໄປເນາະອັນນີ້ວ່າຖືວ່າຊຸດ member ທຳມະດາ ຖ້າວ່າທ່ານຊື້ຊຸດ member ພິເສດ ຊຸດ member ພິເສດນີ້ໃສ່ທຶນຢູ່ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດ ອັນນີ້ມັນຊຸດຂາຍດີເລີຍ ເຂົາຊິເລີ່ມຈັບ member ພິເສດຄື ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດເນາະຊື້ໄປແລ້ວທ່ານຈະໄດ້ຊາວກ້ອນແຖມຊາວກ້ອນໄດ້ ສີ່ສິບ ກ້ອນ ມັນຈະຕົກຖືກກ້ອນລະ ຫົກສິບສອງຈຸດຫ້າ ບາດເນາະທ່ານກໍໄປຂາຍລາຄາກ້ອນລະຮ້ອຍທ່ານກໍໄດ້ກຳໄລຫຼືຊິຂາຍລາຄາຂ້າງຊອງກໍແລ້ວແຕ່ເນາະຖ້າທ່ານໄດ້ຂາຍລາຄາກ້ອນລະຮ້ອຍບາດ ລາຄາສົ່ງນີ້ທ່ານກໍຈະໄດ້ກຳໄລ ຫົກສິບເປີເຊັນ ຂອງທຶນທີ່ລົງໄປເນາະລົງທຶນ ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ໄດ້ກຳໄລ ໜຶ່ງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດ ຖ້າຂາຍໃນລາຄາສົ່ງລາຄາ ໜຶ່ງຮ້ອຍ ບາດ ຖ້າວ່າຂາຍໃນລາຄາຂາຍຍ່ອຍຂາຍປີກກໍ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບ ທ່ານຈະໄດ້ກຳໄລ ໜຶ່ງຮ້ອຍສີ່ສິບເປີເຊັນ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ກຳໄລເນາະຈາກການທີ່ທ່ານຊື້ຂາຍຂອງບີໂຟມີສິນຄ້າດີຕອບໂຈດບໍ່ທັນພໍປະທັບໃຈທຸກຄົນທ່ານ ຕົວທ່ານເອງກໍໃຫ້ລອງເບິ່ງກ່ອນເນາະໃຊ້ດີກ່ອນຈະໄປບອກຕໍ່ທ່ານຊິເຂົ້າໃຈວ່າສິนค้าຂອງເຮົານີ້ສົມເຫດສົມຜົນ ສົມເຫດສົມຜົນຈົນກັບວ່າລາຄາມັນຄືຖືກແທ້ພຸ້ນແຫຼະ ຄວາມປະໂຫຍດຂອງມັນເນາະນີ້ຄືຕົວຂ້າພະເຈົ້າຂະໜາດຊິນອນໄດ້ເລີຍທ່ຽງຄືນນະມື້ນີ້ນະເນາະເບິ່ງແມ່ໜ້າຕຶງຍັງຕຶງຍັງໃສເລີຍສຸດຍອດນີ້ <coughs> ຮັກແຮງຮັກແຮງຮັກແຮງທຸກຕົວດີໝົດແບຣນເຮົາບີໂຟເມດີທຸກຢ່າງເນາະເພາະເຮົາອອກແບບມາໃຫ້ເປັນສິ່ງທີ່ດີທີ່ສຸດກັບຜູ້ບໍລິໂພກ ອັນນີ້ວ່າເຖິງການຄ້າຂາຍເນາະນອກຈາກນັ້ນ ຖ້າໃຜຢາກຂະຫຍາຍເຄືອຂ່າຍ ຫຼືວ່າທ່ານຂາຍໄດ້ແລ້ວເນາະທ່ານຢາກຂະຫຍາຍເຄືອຂ່າຍແຕ່ລະຈຸດແຕ່ລະຈຸດທ່ານກໍຫາເຂດມາລົງເລີຍນະວ່າຕົວຢ່າງວ່າທ່ານເປັນຕົວແທນຄົນໜຶ່ງຢູ່ເຂດນັ້ນທ່ານຫາມາສີ່ເຖິງຫ້າເຂດ ຫາມາໂລດເອົາເຂດທີ່ທ່ານບໍ່ສາມາດໄປສົ່ງຂອງໃຫ້ເຂົາໄດ້ ຖ້າເຂດໃດທີ່ທ່ານສົ່ງຂາຍໄດ້ເອງ ທ່ານບໍ່ຕ້ອງຫາສະມາຊິກຫຼືວ່າບໍ່ຕ້ອງຫາຕົວແທນເພີ່ມ ແຕ່ຖ້າວ່າທ່ານຢາກຫາຕົວແທນເພີ່ມນີ້ໃຫ້ທ່ານຫາບ່ອນທີ່ບໍ່ມີຄົນຂາຍແລະບໍ່ບ່ອນທີ່ທ່ານບໍ່ສາມາດໄປສົ່ງຂອງເອງໄດ້ ແລ້ວໃຫ້ເຂົາມາເປັນຕົວແທນເນາະທ່ານຈະໄດ້ຄ່າການຕະຫຼາດ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບເປີເຊັນ ຂອງແຕ້ມຂອງຄະແນນຂອງສະມາຊິກທີ່ເຂົາຊື້ ເຂົາຊື້ຈາກບໍລິສັດໄປເທົ່າໃດຈັກຄະແນນບໍລິສັດຈະຄູນໃຫ້ທ່ານ ໜຶ່ງຮ້ອຍຫ້າສິບເປີເຊັນ ຕົວຢ່າງເຂົາຊື້ ພັນ ຄະແນນທ່ານໄດ້ ໜຶ່ງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດ ເຂົາຊື້ ໜຶ່ງໝື່ນ ຄະແນນທ່ານກໍໄດ້ ໜຶ່ງໝື່ນຫ້າພັນ ບາດ ເປັນເງິນເຂົ້າກະເປົາທ່ານເນາະ. ອັນນັ້ນຄືເອີ້ນວ່າຂະຫຍາຍຕົວແທນ. ເมื่อທ່ານໄດ້ຂະຫຍາຍຕົວແທນໄປເຖິງຫ້າເຂດແລ້ວເນາະ ຍອດຂາຍທັງຫ້າເຂດນີ້ເກີດຂຶ້ນ ແລ້ວຕົວທ່ານເອງກໍຊິມີເงิນນ້ຳມັນລົດ ສາມພັນ ເຖິງ ຫ້າພັນ ບາດຕໍ່ເດືອນ. ບໍລິສັດຈະໃຫ້ທ່ານ ສາມພັນ ເຖິງ ຫ້າພັນ ບາດຕໍ່ເດືອນ ມີເงิນເດືອນໃຫ້ທ່ານເນາະ ຄ່າຕຳແໜ່ງຕາມເງື່ອນໄຂການດູແລທີມຫາຫາກຸ່ມນັ້ນ ກໍຄືທ່ານຈະໄດ້ເລີ່ມຕົ້ນເງິນເดืອນ ຫ້າພັນ ບາດ ສູງເຖິງ ຫ້າໝື່ນ ບາດຕໍ່ເดืອນ. ອັນນີ້ຄືກະບວນການ ແລະມີຈະມີເອີ້ນວ່າເงิນຄ່າອອກວຽກໃຫ້ທ່ານ ແລະມີສະຫວັດດີການອີກ ສອງໝື່ນ ບາດຕໍ່ເດືອນເນາະ. ອັນນີ້ຄືສິ່ງດີໆທີ່ຈະດູແລທ່ານ ສຳລັບຕົວແທນຂອງພວກເຮົາ. ອັນນີ້ວ່າຄ່າວໆໃຫ້ຟັງ. ຕອນນີ້ຖ້າທ່ານຊິເດີນນຳ ເລີ່ມຕົ້ນຈາກມາສະໝັກກ່ອນເນາະ ສະໝັກກ່ອນ ທ່ານຈະຖ້າເຮັດລອງເບິ່ງສະໝັກຫ້າຮ້ອຍບາດ. ຖ້າເຮັດອີ່ຫຼີນີ້ລົງທຶນຂັ້ນຕ່ຳຄື ສອງພັນຫ້າຮ້ອຍ ບາດ ໄດ້ສີ່ໄດ້ຊາວກ້ອນແຖມຊາວກ້ອນ ກໍຄືໄດ້ສີ່ສິບກ້ອນ ທ່ານໄປຂາຍໄດ້ກຳໄລ ຫົກສິບເປີເຊັນ ເຖິງ ໜຶ່ງຮ້ອຍສີ່ສິບເປີເຊັນ ເນາະ. ທ່ານໃຊ້ດີກ່ອນ ແລ້ວກໍໄປບອກຕໍ່ ຂອງຂອງເຮົານີ້ບໍ່ມີຂາດ ກຳໄລທ່ານກໍໄດ້ເນາະ ທີມງານກໍໄດ້ ລູກຄ້າໃຊ້ແລ້ວປະທັບໃຈ ທຸກຄົນໃຊ້ດີໝົດເນາະ. ອັນນີ້ໄດ້ຈະບອກໄວ້ເນາະ ຖ້າເຮົາຈະເດີນໄປນຳກັນນະ ມານຳກັນ. ສ່ວນລາຍລະອຽດຈຶ່ງຖາມເພີ່ມເຕີມ. ອັນນີ້ຊິໃຊ້ເວລາຢູ່ ສິບ ສິບເອັດ ນາທີໃນການນຳສະເໜີໃຫ້ເຮົາໃຫ້ເຂົ້າໃຈເນາະ. ຕອນນີ້ໃຫ້ເບິ່ງນີ້ແຫຼະ ຂະໜາດກ່ອນຊິນອນເນາະ ໜ້າຕາມັນຍັງເດ້ງດຶງໆໆຢູ່ ຍັງແໜ້ນເດ້ ສຸດຍອດເດ້. ຫ້າຕົວສະບູເຮົານີ້ດີທຸກຕົວທ່ານເນາະ ດີທຸກຕົວເລີຍ. ສະນັ້ນຂໍແຕ່ທ່ານໄດ້ໃຊ້ ຈະໄດ້ກໍປະທັບໃຈແນ່ນອນເນາະ. ໂອເຄ ດຽວເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ. ສຳລັບຄລິບນີ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ Good night bye.